สวัสดีครับพวกผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับ วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องกับดักปันผลนะครับ พอดีมันมีประเด็น 2-3 วันนี้เสาร์อาทิตย์ที่มีประเด็น เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือ มันจะมีประเด็นอย่างนี้คือว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาประกาศว่าห้ามแบงก์ทุกแบงก์ปันผลระหว่างกาลนะครับ และ ห้ามซื้อหุ้นคืน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อธิบายก่อน ปันผลระหว่างกาลกับปันผลประจำปีเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมครับ คือปันผลระหว่างปีคือหมายถึงว่าเขาจะปันผลทุกปีอยู่แล้ว เช่นธนาคารอาจจะปันผล 1 ปี 2 ครั้ง หรือ 1 ครั้ง เขาก็จะยังปันผลอยู่ ส่วนปันผลระหว่างกาลหมายถึงว่าถ้าธนาคารมีกำไร เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ เขาก็จะปันผลระหว่างกาลให้กับผู้ถือหุ้นออกมานะครับทำให้บริษัทตัวเองดูมั่นคง แต่ทีนี้พอมันเจอปัญหาโควิดเนี่ย มันทำให้ธนาคารต้องลดดอกเบี้ย พักชำระหนี้ต่างๆ ทีนี้ ผมมองว่าธนาคารเขาคงอยากได้เกาะกำบัง แล้วก็อาจจะเข้าไปคุยกับแบงก์ชาติ มันก็เลยทำให้ มีคำสั่งนี้ออกมา แล้วทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับดักปันผลใช่ไหมครับ เคยได้ยินนี่ไหมครับ เคยได้ยิน Set HD ไหมครับ Set HD ซึ่งเวลาที่ผมเข้าในเว็บเซตต่างๆ ก็จะบอกว่าถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ซื้อหุ้นในกลุ่ม Set HD สิ มันเป็นกลุ่ม High Dividend Yield หมายถึงว่ากลุ่มที่มีการปันผลสูง เห็นไหมครับ มันก็เป็นกับดักอย่างหนึ่งแล้ว เป็นหลอกล่อให้เราไปซื้อหุ้นใช่ไหม ผมเคยรู้จัก อาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านทำงานมาน่าจะ 30 กว่าปี ท่านเริ่มซื้อหุ้น ตั้งแต่อายุประมาณ 22 20 22 23 แล้วท่านก็ซื้อในกลุ่มที่เป็นหุ้นปันผล พวกกลุ่มธนาคารนะครับ ทีนี้ ท่านซื้อเยอะจนแบบปีหนึ่งท่านเนี่ยได้เงินปันผลประมาณปีละแสนสองแสน พอมีปีนี้มาเจอปุ้ม ท่านเกษียณแล้วนะ ท่านเกษียณไป 2 ปีแล้ว ทีเนี้ยมาเจอปัญหานี้ อ้าว เงินปันผลระหว่างกาลหายไป มันดูน่าช้ำใจนะครับ ความรู้สึกมันน่าช้ำใจ แล้วก็ ตอนที่มันเจอโควิด หุ้นมันตกลงมา คนก็พยายามช้อนซื้อหุ้น เพื่อหวังที่จะได้เงินปันผลหลายท่านเหมือนกัน ก็เจอปัญหาเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเฟลนะ แล้วทีนี้ผมก็เลยมาไล่ดูว่าไอ้หุ้น ปันผลพวก Set HD เนี่ยมันมีกลุ่มธนาคารหรือเปล่า มีพอสมควรนะ BBL แบงก์กรุงเทพKKP เกียรตินาคิน เห็นไหมครับ ได้ลงมาอีก อะไรอีก SCB เห็นไหมครับ SCB คือ ผมก็รู้สึกว่ามี KTB กรุงไทยด้วยนะ มีกรุงไทยด้วย มีเยอะ 2-3 ตัว ทีนี้อ่ะ เฮ้ย อย่างเงี้ย แสดงว่า ไอ้ที่เราเชื่อกันว่าพวก Set HD เงินปันผลสูงอ่ะ พอมันเกินเจอวิกฤตจริงๆ คุณก็เล่นแบบไม่จ่ายอ่ะ คือแบบ บางทีแบบเราก็หาเงินมายากลำบากใช่ปะแล้วพอวันหนึ่งแบบผมไม่ขอจ่ายครับ เอ้า ก็มันก็ดูแบบ เห็นแก่ตัวไปหน่อยนะ แต่ว่าอันนี้ครับมันคือความเสี่ยงการลงทุนอย่างหนึ่ง ซึ่ง ผมก็ พยายามเตือนตัวเองว่า แล้วก็พยายามเตือนคนรอบข้างว่า เฮ้ย ที่เห็นปันผลสูงอ่ะ อย่าเพิ่งไม่เชื่อมากนัก มันอาจจะผลงานไม่ดี ลองมองหุ้นตัวอื่นที่แบบได้ Capital Gain ราคาเพิ่มขึ้นดีกว่า ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าจะลงทุนในหุ้นพวก Set HD ก็ มองมองหน่อยแล้วกัน พวกตอนนี้ แบงก์ธนาคารน่าจะไม่โอเคครับ ผมว่า ไม่โอเค ทีเดียว ผมไม่ชอบพฤติกรรมอย่างนี้มาก แบบ คือเราหาเงินมายากลำบากแล้วมาหักคออย่างเงี้ย แบบ ไม่โอเคมากเลย เนี่ยครับ การลงทุนมีความเสี่ยงมีทิสโก้ด้วยนะ โอเค ประเด็นต่อมานะครับ มันก็จะมีคน มันไม่ใช่มีคนดิ มีบลจ.กองทุนที่ เล่นกับบอกว่า กองทุนนี้นะครับ มีปันผลสูง เพราะเราไปลงทุนใน Set HD คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะมีเงินปันผลปีนึงไม่ต่ำกว่า 4 ครั้ง 2 ครั้ง มันก็น่าสนใจใช่ไหม เราก็แห่ไปซื้อลงไป ทีนี้ ผมไปเจอข่าวนี้ ไม่รู้ว่าใครตามข่าวหรือเปล่า มีกองทุนลีดกองหนึ่งที่ ปิดกองแล้วก็ขาดทุน 50% คือผมนี่เอาข่าวมาจากทันหุ้นนะ กอง SH Lead H Lead นะครับ ตอนนั้นเขาโวเลยว่ากำไรไตรมาส 3 พุ่ง 62 นะครับ พุ่ง 72% ปันผล 0.11 ต่อหุ้นต่อหน่วย คนก็ซื้อไป พอวันนี้นะครับ พอเจอปัญหาโควิด ซึ่ง ก่อนที่จะเจอโควิดเขามีปัญหาเรื่องโรงแรมขาดทุนมาแล้ว ก่อนแล้วมาเจอโควิดไปเลยครับทีนี้ ก็เขาบอกว่าผู้ถือหุ้นจำใจโหวตให้ SH Lead ขาย 3 โรงแรม ในราคาขาดทุนพร้อมปิดกอง พร้อมปิดกองหมายถึงว่า เงินที่ลงทุนใดไม่ได้ แล้วก็ ขายในหน่วยลงทุนเหลือแค่ 5 บาทถึง 5 บาท 65 ตอนที่ต้นทุนอยู่ที่ 10 บาท เห็นไหมครับ เงินหายไปแล้ว 5 บาท อ้าว ไหนคุณบอกว่ากองทุนนี้ปันผลสูงไง อีกแล้วครับ เป็นกับดักอีกแล้ว แล้วทีนี้ผมก็ไล่ลงมาว่า แล้ว มีกองทุนไหนที่เข้าไป อยู่ในนี้มั่ง เดี๋ยวเลื่อนลงมานะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เดี๋ยวขยายเลย เรื่องนี้ต้องขยายจริงๆ กองทุนนะครับ ขาดทุนย่อยยับ 50% ผู้ถือหุ้นรายอื่น ขาดทุน ลดหย่อนลดหลั่นลงไปนะครับอ่ะ F11D FWD ประกันชีวิต อันเนี้ย เคยเห็นไหมครับที่เขาขายประกันบอกว่า ขายประกันพ่วงกองทุน มีเงินใช้ตอนแก่ มีเงินปันผลด้วย อ้าว เจอแบบนี้ไปเลยครับ ทีนี้กองทุนผสม BC เนี่ยสำหรับวัยเกษียณ โอ้วันนี้แบบช้ำมาก กองทุนเพื่อวัยเกษียณ แล้วยังขาดทุนแล้วเงินเกษียณหายไหมครับ หาย ต่อมากองทุนเปิดบัวหลวง Income ถ้ากองทุนไหนที่มี Income แสดงว่าปันผลสูงนะ อ้าว เอาแล้วไงครับ ขาดทุน 50% แสดงว่า หน่วยลงทุนของเราก็หายไปนะครับ ประกันชีวิตกองทุนไทยพาณิชย์ Income Plus พวกนี้ครับ ไล่ดูเลย เห็นไหมครับว่ามันไม่แน่นอนจริงๆ ถึงแม้จะมีรับประกันว่าปันผลสูงนะ ทีนี้ครับผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเห็นว่าเห็นแก่เงินปันผลสูงนะ ศึกษาข้อมูลก่อน ศึกษาหุ้นก่อน เพราะว่าพอเอาเข้าจริงๆอ่ะ ทุกอย่างมันก็อาจจะเป็นกับดักได้ เนี่ยครับอยากฝากนักลงทุนไว้ สักหน่อยนะครับว่าตั้งสติหน่อยนะครับ อย่าเห็นว่าเป็นปันผลสูงอะไรก็รีบวิ่งเอาเข้าไป เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เราหายากจริงๆครับ ผมบอกเลยว่าเงินบาทหนึ่งก็มีค่าครับ หายากจริงๆ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้นะ อาจจะเป็นแนวบ่นหน่อย แต่ว่า ผมว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวที่สะเทือนใจจริงๆ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ